ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้วบริหารงานโดยนางอาภรณ์ เลิศกิจคุณานนท์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองสระแก้วกิจกรรมในห้วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด กิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมสอนทำโบริบบิ้นไว้อาลัยในวันประชุมหัวหน้าส่วนราชการ โดยผู้อำนวยการสกรพร้อมด้วยคณะครูและบรรณารักษ์ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสระแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองสระแก้วพร้อมด้วยคณะครูและบรรณารักษ์ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าณหอประชุมปางสีดาและร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจณวัดป่าเมตตาประทานพรสกรระดับอำเภอเมืองสระแก้วจัดโครงการสกรรักป่าสืบสานปณิธานแม่ของแผ่นดินเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองสระแก้วพร้อมด้วยคณะครูและบรรณารักษ์ลงพื้นที่จัดกิจกรรมเพื่อเป็นกำลังใจกับผู้อพยพจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน สิบเก้า ครั้ง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด คน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายเหมาะกับทุกช่วงวัย ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสุภาษิต พิชิตภาพปริศนาอะไรเอ่ย ขนมโดนัทจิ๋ววาดภาพระบายสีบริการตัดผมฟรีโดยฝีมือคณะครู สกรบริการรถโมบายส่งเสริมการอ่านรวมไปถึงการบริจาคน้ำดื่มขนมไอศกรีมกิจกรรมทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้พัฒนากระบวนการคิดสร้างสรรค์และบรรเทาความเครียดให้แก่ผู้อพยพในสถานการณ์วิกฤตอันเป็นการสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้เพิ่มพลังใจและช่วยให้สามารถปรับตัวในสภาพการพักพิงชั่วคราวได้อย่างเหมาะสม ธันวาคม เดือนที่ครูบางคนไม่ได้ยืนหน้าชั้นแต่ย่อตัวลงให้อยู่ระดับสายตาเด็กภาพที่ท่านเห็นคือห้องเรียนที่ไม่มีหลังคา มีเพียงความไม่แน่นอนเป็นฉากหลังและครูที่เลือกจะอยู่ แม้บทเรียนวันนี้ไม่มีในแผนการสอนกิจกรรมเล็กๆกลายเป็นบทเรียนใหญ่สอนเด็กว่าโลกอาจโหดร้ายแต่ก็ยังมีครูที่ไม่รีบเดินหนีดินสอหนึ่งแท่งกระดาษหนึ่งแผ่นและครูหนึ่งคนอาจไม่หยุดเสียงปืนแต่หยุดความว่างเปล่าในใจเด็กได้ชั่วขณะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพเหล่านี้จึงไม่ใช่เพียงความทรงจำแต่คือคำยืนยันเงียบๆว่าในวันที่โรงเรียนหายไปความเป็นครูยังคงอยู่ข้างเด็กเสมอ บันทึกภาพและตัดต่อวิดีโอโดยนายปวรุตม์ มูลบรรจงบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระแก้วสามารถติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ขอบพระคุณที่รับชมจนจบครับ